กรณีนี้นะครับเป็นการแอบลักลอบขนย้ายยาเสพติดล็อตใหญ่นะครับในพื้นที่ทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปเจอยาบ้าบรรจุอยู่ในกระสอบกว่า สิบ กระสอบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มียาบ้ามากกว่า สองล้านห้าแสนเม็ดนั่นเองครับที่น่าสนใจนั่นก็คือเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้น
ค่ะ
ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปจับกุมนะครับนั่นก็คือตำรวจตชด.ได้ปะทะเดือดนะครับกับขบวนการลำเลียงยาเสพติดซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจำเป็นต้องวิสามัญก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยกันครับ
อืม
เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้พลตำรวจโทรุ่งโรจน์ถากูลปุญยสิริท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.นะครับพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาได้อำนวยการสั่งการให้พันตำรวจตรีอนันต์วัฒน์รัตนวิชัยผบ.ร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามสี่ สนธิกำลังร่วมกับตำรวจปส รวมถึงโรงพักสภ.แม่อายทหารกองกำลังผาเมืองและฝ่ายปกครองไปกันหลายหน่วยหลายทีมเลยทีเดียวครับร่วมกันวางแผนสกัดกั้นขบวนการลำเลียงยาเสพติดหลังสืบทราบข่าวมาว่าจะมีการขนย้ายยาเสพติดล็อตใหญ่จากบ้านดอยแหลมลงมายังพื้นที่ราบนั่นเองครับซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการติดตามรถยนต์เป้าหมายเป็นรถเก๋งคันสีขาวกระทั่งมาถึงบริเวณเส้นทางกลางทุ่งนาอยู่ที่บ้านสันโค้งตำบลมะลิกาอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยแสดงตัวเข้าไปตรวจสอบทันทีแต่ว่าคนร้ายเขาไม่ยอมจำนนก็เลยตัดสินใจเร่งเครื่องยนต์พุ่งชนรถของเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเปิดทางแล้วก็หลบหนีนะครับพร้อมทั้งใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องยิงตอบโต้ไปเพื่อที่จะป้องกันตัวเกิดการยิงปะทะกันนานประมาณ สองถึงสาม นาทีนั่นเองครับ หลังจากที่สิ้นเสียงปืนลงนะครับเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็พบว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยส่วนคนร้ายเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายแล้วก็สามารถหลบหนีไปได้อีกหนึ่งรายนะครับส่วนภายในรถเก๋งคันดังกล่าวก็ไปเจอยาบ้าสิบกระสอบรวมประมาณกว่า สองล้านห้าแสน กับอีก สี่พัน เม็ดครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่สามารถขยายผลติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการได้เพิ่มอีกหนึ่งรายนั่นก็คือนางสาวอรุณีอายุ ยี่สิบสอง ปีทำหน้าที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์สีเทาดำในการนำทางนะครับและก็คอยดูต้นทางให้กับรถขนยาเสพติดโดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่อายเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายและเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ยังคงหลบหนีต่อไปนั่นเองครับ